แถมยังเอาโรงทานขนมมาให้มาทำบุญเมื่อวานต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับ
อืม ชุดละสี่สิบ
และก็ทุกๆร้านนะครับขอให้
เราทำได้ ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวงานวัดนะคะ
ฮะ
งานวัดนี้อยู่ที่ระยองนะคะ
เราจะไปเที่ยวงานวัด
เราก็เข้ามาถึงในบริเวณงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆบริเวณงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ว่าความสนุกสนานจะมีเหมือนบ้านเพื่อนๆกันบ้างไหมนะคะของกินเพียบเลย
แล้วก็ร้อย ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่
มีร้านขายขนม
อสจากอำเภอทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ให้ดูแลความเรียบร้อย
โอ้ หมูกรอบ
แล้วก็ขอบคุณไปยังกู้ภัยพุทธศาสตร์โดยสาโทนะครับดูแลด้านนอก
มีร้านปลาโป่ง
เรื่องการจราจร สำหรับขยะนะครับพรุ่งนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับทางรถของ
โอ้ไปพาน้องเดินไป
ช่วงเช้าแต่จะรีบมาทำความสะอาดให้ก่อนนะครับก็เอาไปไปถุงดำทางเราก็ตั้งไว้ให้นะครับขยะอะไรแล้วก็ใส่ถุงดำไว้แล้วเราจะเก็บไว้ข้างโน้นพรุ่งนี้เช้าเอารถอบตช่างโดก็จะมาช่วงเช้าก่อนมาเก็บที่วัดก่อนนะครับ
เออเดินดูของกินไปเรื่อยๆ
มาแล้ว
ฝั่งนี้จะเป็นซูชิ
ต้นทั้งคืน
ลูกชิ้นทอดหม้อไฟ
เช้ายัง เดี๋ยวดูว่าเส้นไม่อยู่
อะไรอะ ปูแท้หรือจอปู มีขนมหวาน มีข้าวหลามด้วย ตัวนี้จะเป็นแมงทอด แมงทอดเป็นไฟรายตรงนี้นี่มะม่วงน้ำปลาหวาน โอ้เราเราหลุดมาคนเดียวแล้ว <laughs> แล้วเขาไปไหนกันหมด
ครับวันนี้ก็มาทิ้งทวนกันนะครับ พี่น้องทุกท่านทิ้งทวนทำบุญนะครับ เมื่อวานเป็นกฐินฉลองไปแล้วก็ทอดกฐินกันเมื่อวาน
อืมฮึ ปลาหมึกปลาหมึก
เอ่อสำหรับโรงทานนี้ก็เยอะแยะก็อิ่มบุญกันไปนะครับ ทุกๆร้านต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับโรงทานทุก ๆ ร้านเลย โดยเฉพาะเฮียหมูนะครับ จากบ้านค่ายปกแดงนี่ก็เอาน้ำเอาเครื่องเสียงมาช่วยด้วย
ส้มตำ อืม
แถมยังเอาโรงทานขนมมาให้มาทำบุญเมื่อวานต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ชุดละสี่สิบ
และก็ทุกๆร้านนะครับ ขอให้ได้รับบุญไปทุก ๆ ร้านเลยนะครับ วันนี้ทิ้งทวนกันคงจะประมาณไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
กะละแม
พี่น้องท่านใดที่จะเหมารำวง เพื่อเป็นการกุศลต่อยอดกฐิน และก็ให้แก่คุณพ่อไพรัตน์พัฒนวิจิตรก็เชิญนะครับ อยู่ทางด้านหน้าคณะกรรมการและเรามาร่วมสนุกกันบนเวที
แมงทอดแมงทอด
สำหรับไม้เอ่อไม้ปักธูปอยู่บนโต๊ะท่าน
โอ้โห
ท่านก็เสียบไปเลยแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับ
อันนี้เกาลัด
แล้วก็อนุโมทนาสาธุร่วมทำบุญกับคุณพ่อไพรัตน์พัฒนวิจิตรด้วยนะครับเอ่อส่งท่านเอ่อไป
เฉาก๊วย
แต่
เฉาก๊วยสูตรต้นตำรับเยาวราช
ครบพิธีนะครับครบในบัตรของท่าน
เออ
ตอนนี้แซกกำลังซ่อมอยู่นะฮะ
ใครอยากกินมาม่ามาก่อนเออเจ๊
ที่ผู้ใหญ่ซ่อมอยู่
ไปละอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเร็ว
ไม่ได้เป่ามานานแซกตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเอาไว้เอาไว้ลูกค้าดูก่อน
ต้องเป่าบ่อยๆ มันก็ดี อืม
เออดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งไป
เอาไว้ดีให้เรียบ
จัดชุดเอาเลยจัดชุดใหญ่เลย
อันนี้จะเป็น
ผู้ใหญ่เอาดี
จัดชุดใหญ่เลย
จับ
นะเออให้ดีนะ
ให้ครบเจ็ดลัง
เดี๋ยวมันดังขึ้นมา
จับรางวัล
เอาเจ็ดลัง
จะยุ่ง ถ้าเกิดอยู่ๆแล้วมันดังขึ้นมาทำไงอะ
เราขาย ยี่สิบเอาเจ็ดลังยี่สิบเออ
จัดไปเอา
ขายเจ็ดลังยี่สิบใบละยี่สิบเอา
นั่นแหละคือแซกประจำตำแหน่งของคุณพ่อไพรัตน์เขาแล้วนะที่ให้ท่านดูนั่นน่ะ ท่านจากเราไปแล้ว
ยี่สิบ
แต่แซกท่านยังอยู่
เจ็ดลังกินได้ไหม
นะครับ เนี่ยกำลังตกแต่งอยู่แล้วก็รูปที่ท่านเป่าอยู่เนี่ย
เออ
เป็นรูป action รูปสุดท้ายที่ท่าน
ขายเลยขายเลย
เป่างานสุดท้ายนะครับ เราก็อยากจะต่อยอดและก็ทำบุญไปถึงท่านด้วยนะครับก็เลยก็เราจำหน่ายเก้าอี้ 20 บาท เราไม่ได้เอาไปไหน ไปต่อยอดกฐินแล้วก็ทำบุญส่งไป เรียบร้อยนะผู้ใหญ่เอา
อันนี้เวทีลำวง
ถ้าล้มก็โทษผู้ใหญ่เก่งนะสองคน
ลำวงลำวงแต่ยังไม่เล่น
แต่ถ้ามันดังขึ้นมาก็ไม่รู้นะจะว่าไง นะฮะนะครับสำหรับโต๊ะที่สีขาวถ้ามันเต็มก็เก้าอี้นะครับเราก็เอาเก้าอี้เช่าไป
เราก็ เดินดูรอบ
แค่ยี่สิบบาททำบุญไปเลยนะครับทำบุญในคุณพ่อไปรับไปเลย
ๆงานนะคะ
และท่านก็เหมาลำวงมาสนุกกันบนเวทีแห่งนี้ชื่นชอบบทเพลงอะไรจะลง
บรรยากาศ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โกลชาออกบิด
กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ
ของคณะกรรมการขึ้นมาเขียนขึ้นมานะครับสตริงรุ่นใหม่รุ่นเก่าสามชาอะไรก็บอกคณะกรรมการนะครับ และเราก็จะเอานามบัตรของท่านมาอ่านรายชื่อบนเวที
คลิปนี้ก็อยู่วัดเขากระโดนนะคะ
ถ้าอ่านไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็กราบขออภัยครับเพราะว่าอ่าการเหมาทำบุญมันเยอะ
จังหวัดระยองค่ะ
เราก็จะอ่านกันรวดเดียว แล้วก็พักยกแล้วก็ให้สนุกกันนะครับก็ให้ท่านที่ทำบุญแล้วก็ได้บุญทุกท่านรายชื่ออาจจะตกหล่นกันบ้างก็กราบขออภัยนะครับอย่างค่ำคืนนี้มาสนุกกันเต็มที่อ่ารถลาก็อยู่ทางด้านนอกนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณไปยัง.